ประเด็นในการสอบ A-LEVEL นะครับ วันนี้พี่ป๊อปอยู่กับน้องเฟิร์สผู้ซึ่งทำข้อสอบเก่ามาแล้ว สามสิบ ปีย้อนหลัง แล้วได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกทุกชุดครับ อยากให้เฟิร์สมาสรุปขอแค่ประเด็นเดียว อยากจะพูดอะไรกับเพื่อนๆ น้องๆม สี่ ม ห้า ว่า เฮ้ย เวลาทำข้อสอบระวังประเด็นนี้
ก็อยากจะพูดเรื่องการเช็คคำตอบเรื่อง root นะครับ
อ่ะ เพื่อนบอกว่าอยากให้อยากจะมาพูดเรื่องการเช็คคำตอบ กรณีโจทย์ที่เป็นอะไรครับ
เป็นแบบ
เป็น root
ใช่
อ่ะ เวลาเจอโจทย์ที่เป็น root เพื่อนต้องเช็คยังไงบ้าง
ก็คือไอ้ใต้รากคู่อะมันต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ
อ่ะเช็คใต้รากคู่ ถูกไหมใต้รากคู่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์
ใช่ครับ
ส่วนมากเด็กจะเช็คกันแค่ประเด็นนี้
แต่บางที
แล้วผิดอะไรกันครับ
มันจะมีมากกว่านั้นก็คือ ถ้ามันเป็นสมการมาแบบมีซ้ายขวาใช่ไหมครับ
อืม
เราต้องเอาคำตอบไปเช็คแบบ overall ก็คือ
อ่ะ อันนี้ภาษาพี่ป๊อปเลยใช่ไหม ก็คือเช็คภาพรวมสมการ
ใช่ครับก็คือต้องเช็คทั้งหมดว่ามันถูกหรือเปล่า
อืม มัน มันเป็นยังไงเนี่ย อธิบายให้มันชัดเจนขึ้นสิ
ก็สมมติเรามีอะไรครับ เรา
อ่ะ สมมุติว่าเป็นสมการ root แล้วเอา x เข้าไปแทน ปรากฏว่าใต้ root ไม่ติดลบ แต่ปรากฏว่าสองข้างมันเป็นยังไง
ถ้าสมมติเป็นสองลบสามเท่ากับหนึ่งก็ก็ผิด
อ่ะ สองลบสาม ฝั่งซ้าย สองลบสาม ฝั่งขวาดันเท่ากับหนึ่ง
ก็ผิด
อย่างเงี้ยคือผิด แม้ว่าใต้รากมันจะเป็นบวกทั้งหมด
ถูกครับ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นสมการว่า สองลบสาม ดันเท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็คือผิด เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเวลาเราทำ พอเรายกกำลังสองทั้งสองข้าง ลบหนึ่งกำลังสองมันจะได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองมันก็จะเท่ากับหนึ่ง เวลาเรายกกำลังสองเราจะไม่เห็นภาพถูกป่ะ แต่เวลาเราเอา x เข้าไปเช็คสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เสียคำตอบไป ถูกป่ะ คำตอบมันจะเสียไปหนึ่งตัว
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็โจทย์แบบเนี้ยออกข้อสอบบ่อยไหม
ก็ส่วนมากจะเป็นแค่เช็คใต้รากคู่ แต่ถ้าข้อสอบดีๆหน่อยก็อาจจะมีเช็ครูท
อ๋อโอเคก็คือเฟิร์สบอกว่าปกติข้อสอบจะเช็คใต้ราก
ใช่
อันนี้คือเจอบ่อยมากๆครับ
ใช่ถูก
แต่ว่าถ้าเป็นข้อสอบที่ต้องการหลอกจริงๆ ก็จะเช็คภาพรวมหมดเลย ก็คือเช็ค overall
ใช่
แล้วข้อสอบมันจะชอบมาประมาณว่ามีสองคำตอบ ใช่ป่ะ
แต่แต่จริงๆมีคำตอบเดียว
อ่ะแล้วมีคำตอบเดียว แล้วถามผลบวกคำตอบอะไรประมาณเนี้ย
ผลคูณก็มีประมาณ
ถามผลบวกคำตอบผลคูณคำตอบสุดท้าย มันต้องตัดออกไปตัวหนึ่ง ผลบวกผลคูณมันก็คือตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่
ใช่
ถูกไหมครับ โอเค ประเด็นนี้ดีมาก อยากให้น้องๆเซฟเก็บไว้นะครับ